สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสุ่มวงล้อห้ามใช้สีนี้นะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าวงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสีที่อยู่ในวงล้อเนี่ยจะเป็นสีที่มินใช้บ่อยสุดๆไปเลยนะคะ ใช้บ่อยมากๆนะคะ ในบ้านทุกหลังเนี่ยต้องมีสีนี้ทุกหลังแน่นอนค่ะ ได้แก่สีชมพู สีเขียว สีขาว สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีน้ำตาลนะคะ เราจะมาสุ่มกันนะคะว่าบ้านหลังที่เราจะมาสร้างวันนี้เนี่ยห้ามมีสีอะไร และสีที่ออกได้แก่ สีชมพูค่ะ มินได้ทำการสร้างโครงบ้านไว้แล้วนะคะ โครงบ้านเหรอ นี่เรียกว่าโครงบ้านอ่ะ ได้ทำการสร้างบ้านไว้แล้ว เหลือแค่ตกแต่งกับทาสีนะ และสีของบ้านหลังนี้นะคะ จะไม่มีสีชมพูเด็ดขาดนะ นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ เริ่มจากบันไดกันดีกว่าค่ะ สีขาวตัวนี้ไปก่อนนะคะ เขาจะเป็น texture ไม้นะ แล้วก็ไส้เนี่ยทุบทิ้งไปก่อนนะ มินจะใช้หลังคาสีดำตัวนี้นะ ขอบหลังคาเนี่ยสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ มินจะเอาไม้ตัวนี้ของ base game นะคะ สีเขียวนะ มาทาเป็นสีของกำแพงบ้านนะคะ ส่วนที่มันยื่นออกมาตรงนี้มินจะใช้สีอื่นทา ซึ่งก็คือสีน้ำตาล เขาจะมีเป็นแบบนี้นะคะ ขอบ foundation ใช้เป็นของ base game ตัวนี้นะ เขาจะมีสีน้ำตาลอยู่นะคะ อยากให้มันเข้ากับขอบทิมด้านบนก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ สีแบบว่าอ่อนๆนะคะ หมายถึงขอบด้านล่างนะอ่อนๆ ส่วนด้านบนเนี่ยเข้มๆไปแล้วกัน บันไดก็เปลี่ยนนะคะ สีเขียวตัวนี้เลย พื้นด้านหน้าก็จะใช้เป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ทาทุกห้องไปก่อนเนาะ แล้วก็กำแพงเพดานด้วยค่ะ เออเพดานอย่างเดียวกำแพงไม่ต้องนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม้นะคะ สีสีไม้เนาะแบบนี้ใช้ตัวเดียวกับด้านนอกเลยนะคะ ทีนี้ประตูเนี่ยสีน้ำตาลเข้มแล้วกันนะคะ แล้วก็ห้องน้ำด้วยเลยแบบนี้นะคะ หน้าต่างสีน้ำตาลของ base game ตัวนี้นะคะสองตัวนะ วางไว้ข้างๆกันประมาณนี้นะคะ โอเค เตียงห้ามมีสีชมพู สีชมพูมันก็ไม่ไม่น่ายากขนาดนั้นนะ มั้งมันจะมีเตียงของ Cat and Dog คล้ายๆแบบนี้เลย อยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหนคะ นี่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 เขาจะมีเตียงแบบนี้นะ อุ้ยเอาสีนี้ดีกว่า หันแบบนี้นะคะ ไว้ตรงนี้แบบนี้ ม่านนะคะของดีเซิร์ตนะ อุ้ยสีเขียวดีกว่า แบบนี้นะคะ รางม่านนะ เขาจะเป็นสีขาวตัวนี้ ซึ่งขาวเดียวกันไหม อันนี้นี่เขาจะเป็นแบบว่าไม่ได้ขาวมาก ออกเทาๆหน่อยนึงนะคะ แบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะวางเป็นชั้นหนังสือนะคะ ตัวนี้เขาเขาเขามีสีชมพูอยู่ นี่ไงสีชมพู เดี๋ยวนะ มีสีอื่นนอกจากสีชมพูไหม อันนี้ไม่มีสีชมพู อันโอ้โห อันนี้มาพึบเลยนะคะ เอาเป็นตัวนี้เนาะ เพราะว่าเขาไม่มีสีชมพูนะคะ สีต้องห้ามนั่นเอง แล้วก็เอาแบบว่าเป็นชั้นเตี้ยๆแบบนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าจะตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะมีโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็จะใส่แล้วก็บิดนิดนึง ใส่เป็นกรอบรูปไว้นะคะ ตัวนี้เนาะ วางแบบว่าข้างๆไฟ มีหนังสือด้วยนะคะ ตรงนี้ใส่รูปภาพทานตะวันตรงนี้นะคะ ไฟเนี่ยก็จะใช้เป็นของเบสเกมสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะ เขาจะมีสีน้ำตาลอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ พรมแบบว่าสันสานตัวนี้นะคะ อุ๊ย สีชมพู เปล่า ชมพูใช้ไม่ได้อีก เออ ตัวนี้ละ โอ้โห ชมพูแจ่ม ตัวนี้ละคะ เออ สีเดียวกันนี่หว่า อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ โอ้โห มีชมพูอีก พรมตัวนี้นะคะ ที่เขาอัพเข้ามาใหม่ เมื่อปีที่แล้ว เออ ไม่ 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 ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ ปีที่แล้วมันดูไกลไปเนาะ แบบนี้นะ อ่ะ เฉียงเฉียงหน่อย นี่มีตะกร้าผ้าน้องหมีด้วยนะ ไว้ที่ปลายเตียงแบบนี้นะคะ กระจกแบบว่าติดผนังตัวนี้นะคะ ทำไมมันสูงอย่างนี้ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน นี่มีเศษผ้าด้วยอุ อ๋อ นึกว่าสีชมพูนะคะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เสียดายตัวนี้มากเลยอะ แต่เขามีสีชมพูไงใช้ไม่ได้ วางไว้กองๆแบบนี้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาชั้นวางที่ปลายเตียงด้วยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไว้ ซึ่งนั่นคือสีอะไรคะ สีชมพูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ มีเทียนหอมด้วยก็น่าจะดีนะคะ นั่นคือสีแดงใช่ไหม ได้โปรด yes มันคือสีแดงค่ะ ค่อยชั่ว อยากได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ที่ฉันก็ใส่เป็นกระดาษทิชชู่เนาะ แล้วก็ใส่เป็นกระถางต้นไม้ลงไปนะคะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมินอยากจะใส่ปฏิทินของเบสเกม เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่นี่ เอาล่ะ นั่นคือสีชมพูสินะ นี่ล่ะ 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 ทำไม ทำไม ทำไมฉันใส่ไม่ได้ มันมีสีชมพูถึงใส่ไม่ได้ เราจะใส่สิ่งที่เรียกว่า wall art นะ ลงไป ใส่ไปทำไม ใส่ไปให้ผนังไม่ลงก็แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าโจทย์คือห้ามมีสีชมพูแค่นั้นเอง ประมาณนี้นะคะ แบบว่าไม่มีสีชมพูนะคะ จริงๆนะ ใช่ เราไปห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ พื้นสีเขียวตัวนี้เขียวมะนาวสุดๆไปเลยจ้า กระเบื้องก็เขียวตัดขาวแล้วกันนะคะ แบบนี้ ส่วนเพดานเนี่ยเป็นสีไม้ปกติไปแล้วกันเนาะ ให้มันแบบว่ามีสีปกติอยู่ในห้องน้ำหน่อย ชักโครกของเบสเกมตัวนี้เขามีน้ำตาลเขียวอยู่นะคะ แบบนี้นะ ซิงค์เขาก็มีน้ำตาลเขียวเหมือนกันนะคะ กระจกด้านบนก็คิดว่าใช้เป็นสีน้ำตาลไปแล้วกันเนาะ แบบนี้เข้มขึ้นมาหน่อย อ่าใช่แบบนี้แหละ shower ตรงกลางเนี่ยใช้เป็นสีขาวไปแล้วกันนะคะ โอ้ห้องน้ำนี่มันรวดเร็วทันใจเหลือเกินเนาะ เดี๋ยวติดหน้าต่างให้เขาด้วยสักนิดนึงเนาะ ให้มันแบบ มีอากาศถ่ายเทหน่อยนะคะ แบบนี้ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมินอยากจะใส่เป็นต้นไม้นะคะ ตัวนี้นะ นี่นี่ตัวนี้สีแดงนะคะ เขาไม่มีสีชมพูแซงแซเออเขาไม่มีสีชมพูแซมเข้ามานะคะ อ่าใช่ ผ้าเช็ดมือที่ผนังสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ แบบนี้รูปภาพสักหน่อยหนึ่งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วห้องน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ มาห้องตรงนี้กันเดี๋ยวนะมินว่ามินอยากเปลี่ยนพื้นกระเบื้องเขาอะให้มันเป็นสีน้ำตาลเข้มไปเลยดีกว่า แบบนี้นะคะ กระเบื้องด้านข้างเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ น้ำตาลตัวนี้เนาะเอ้ยโอเคกว่าโอเคโซนต่อไปที่จะทำก็จะเป็นโซนนั่งเล่นก่อนแล้วกันนะคะ โอเค การที่จะเข้าบ้านได้เนี่ยก็ต้องมีประตูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาใส่ประตูให้บ้านหลังนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ โดยประตูที่จะใช้เนี่ยมินอยากได้เป็นประตูบานเลื่อนนะ ซึ่งเขาจะมีอยู่นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้ที่ไม่เคยหยิบเอามาใช้เลยสักครั้งหนึ่ง ใช่ ถ้าจะไม่ผิดนะ เอาตัวนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปเนาะ เพราะว่าเขามีสีน้ำตาลเข้ากับหน้าต่างก็แค่นั้นเลยนะคะ พอบ้านมันมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวนะ คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะนั่งดูทีวีได้ เป็นโต๊ะตัวนี้ที่ไม่มีสีชมพูเลยหรือเปล่า โอ้ เออ coffee table จ๋า อ่ะ อันนี้นะคะ ไม่มีสีชมพูเลย แต่ไม้เนี่ยคนละสีกันเลย อ่ะโอเค อันนี้ไม่มีสีชมพูนะคะ ทีวีก็เป็นแบบตั้งโต๊ะข้างหลังเนี่ย ก็ไม่มีสีชมพู นั่นคือสีแดงนะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็โซฟาเนี่ยบุ๊กนุกแน่นอนค่ะ นุกรักนะคะ เอาเป็นสีขาวแบบนี้ไปแล้วกันนะคะ เฮ้ย ถ้าเราแบบว่าวางเฉียงเฉียงอ่ะ เออ มันก็แบบว่าดูเก๋อีกแบบนึงนะคะ เฮ้ย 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 เฉียง โอ้โห ไม่เฉียง มันไม่ยอมเฉียงตามที่ต้องการแบบนี้ อ่า โอเค เออ ซิมน่าจะเดินผ่านเข้ามาด้านหน้าตรงนี้ได้อยู่เนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยใส่เป็นรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ ใส่เป็นตัวนี้ของบุ๊กนุกเช่นกัน กระจกหน้าบ้านตรงนี้ต้องมี เอาเป็นฝั่งนี้แล้วกันค่ะ มันต้องตีกับกำแพงด้วยนะทุกคน นี่แบบนี้นะ กระถางต้นไม้อยู่ข้างๆกันเลยเนาะ เออ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะวางเป็นเหมือนชั้นเก็บรองเท้าที่จะ ดี ไอ วาย เอา cabinet นะคะ ตัวนี้ของ base game เลือกเป็นสีฟ้าแล้วเลือกครึ่งนึงเนาะ มาวางไว้ข้างใต้แบบนี้ก็จะเหมือนเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ จะวางทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเหมือนกันนะคะ แบบนี้เนาะ ใส่เป็นต้นไม้ลงไปนะคะ ต้นไม้ให้ห้อยของ Blooming Room นะ ตัวนี้แบบนี้ อ่ะ ขยับมาหน่อยใช่แล้ว โอเค พรมตัวนี้นะคะ Welcome ยินดีต้อนรับสู่บ้านนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีพรมแบบนี้ แต่ว่า โอ้เขียวเขียวนี้เหรอ เลือกเป็นสีน้ำตาลแล้วกันเนาะพรมเล็กกับพรมใหญ่นะคะ อย่างละอันเนาะ แล้วก็อ่ะสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเก้าอี้นะคะ เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบแล้วนะ เอ๊ะเก้าอี้ตัวนี้ของซีซั่นนะคะ น่าจะได้ นี่เขามีน้ำตาลเขียวตัวนี้ โอ้โอเคโอเค อยู่ตัวนี้ได้อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นโซนทานข้าวเนาะ โอเคมา เรามา move โซนต่อไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ อ่ะ สีนี้เก้าอี้ตัวนี้นะ เอ้ย โต๊ะตัวนี้ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้ตัวนี้ สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ วางไว้แบบนี้นะ เออ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครัวนะคะ ครัวตู้เย็นนะคะ ธรรมดาสีขาวตัวนี้ เคาน์เตอร์ สีน้ำตาลเข้มตัวนี้สองตัวแบบนี้นะคะ ทุบตรงนี้ออกเพราะว่าจะวางเตาเนาะ แล้วก็ซิมทำกับข้าวที่ไหนนะ เดี๋ยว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 ซิมหนูจะทำกับข้าวที่ไหน ถ้างั้นเดี๋ยวนะทุกคนมินว่าแบบนี้ดีกว่า อ่าใช่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะใส่เป็นเหมือนตู้นะคะ cabinet แบบตู้นะ Home Chef เขามีสีน้ำตาลอยู่เป็นตัวนี้นะคะ อ่ะใช่แบบนี้แหละ อ่าโอเคแบบนี้แบบนี้น่าจะได้อยู่เนาะ เราจะได้แบบว่ามี sink อยู่ข้างนอกด้วยนะคะ cabinet ด้านบนก็ใส่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามินจะเลือกเป็นตัวครึ่งหนึ่งเนาะ ไม่ให้มันดูแบบแน่นจนเกินไป แล้วก็ใส่หน้าต่างนะคะ เป็นตัวนี้ใส่ตรง sink เลยเนาะ เออเลือกเป็นตัวนอนแบบนี้ดีกว่า พรมก็จะเอาเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ เขียวน้ำตาลตัวนี้เลยเนาะ เพิ่งเห็นว่ามันมีด้วย เอานะคะ แบบนี้นะ นี่นี่นี่หม้อไหกระมังนะคะ ตัวนี้แบบเปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้านหลังด้วย เปลี่ยนเป็นกระเบื้องนะ กระเบื้องห้องน้ำสีน้ำตาล ตัวเดียวกันในห้องน้ำเลยนะคะ แต่ว่าเอาแบบเป็นตัวเต็มเนาะ แบบนี้นะคะ โอ้ โอเค แค่ตรงนี้ที่เดียวพอนะคะ เก้าอี้ตรงนี้ใช่ไหม เราจะวางเป็นผลไม้ลงไปนะคะ ผลไม้ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะใส่เป็นต้นไม้ลงไปให้เขาเนาะ ไม่มั่นใจว่าซิมจะนั่งได้ไหม แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้เอาลงแก้วนะคะ หลังตู้เย็นนะคะ ก็ไม่พ้นกับการวางเจ้าต้นไม้ แต่ว่าเราจะปิดเขาเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่เขาอย่างเดียวนะคะ นี่ใส่เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวค่อยหาสีที่ไม่มีสีชมพูแล้วกันเนาะ เขามีสีดำนะคะ ตัดปัญหาเลยค่ะ เลือกสีดำเลย เพราะว่าเขาไม่มีสีชมพูเนาะ อ่ะ ผ้ากันเปื้อนสีดำไปเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ย มินว่ามินจะหาโต๊ะมาวางไว้นะคะ โต๊ะอันนี้แล้วกันเนาะของบุ๊กนุกนะคะ สีชมพูมาแต่ไกลเลยเจ้าค่ะ นี่อันนี้ไม่มีสีชมพูนะ จะวางเป็นโหลปลาตัวนี้นะคะ ไว้แบบว่าให้เล่นปลาได้เนาะ แต่เราก็ไม่ได้โหลดลงแก้วไงเออ และก็ลืมเทอร์โมสแตทกับสัญญาณเตือนขโมยครับท่าน สัญญาณเตือนขโมยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เทอร์โมสแตทบริเวณตรงนี้แล้วกันนะคะ ข้างในก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ อุ้ยเดี๋ยวนะมินว่ามินจะเพิ่มหมอนบนชั้นวางรองเท้าสักหน่อยดีกว่า เลือกเป็นสีเขียว อุ้ยเขามีเขียวแก่ด้วยอะเอาค่ะ เอาเป็นเขียวแก่ตัวนี้นะคะ วางไว้แบบนี้ แล้วก็สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปเรามาแต่งด้านนอกกัน โอ้ ด้านในก็จะไม่มีสีชมพูเลย แม้แต่นิดเดียวนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทัวร์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ทีนี้ด้านนอกเนี่ยก็จะใส่เป็นพื้นนะคะ จะเป็นพื้น terrain นะ บ้านส่วนใหญ่นะ ย้ำว่าส่วนใหญ่ที่มินแบบเล่น challenge พวกนี้แบบสุ่มบ้านอะไรแบบนี้นะ มินจะไม่ได้เอาลง ไม่ค่อยได้เอาลงดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เน้นใช้งานไง คือมันเน้นแบบว่า เฮ้ย เราทำ challenge ที่เราตั้งนี้เนี่ยสำเร็จแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยตอนสร้างก็จะไม่ค่อยสนใจว่าซิมเนี่ยจะสามารถที่จะเดินได้ไหม ใช้งานได้ไหมนะ เพราะว่าบางทีโหลดไปมันก็ใช้ไม่ได้ไง นี่นี่นี่ประมาณนี้พอ พื้นที่บ้านแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเฟนส์นะ เอารั้วนะคะ รั้วพุ่มไม้ มาวางไว้เนาะ แบบนี้นะคะ กั้นเป็นเขตบ้านเรา ซึ่งบ้านก็จะอยู่แค่ตรงนี้พอ ก็จะวางเจ้าพุ่มหญ้าตัวนี้นะคะ ไว้รอบๆเนาะ แบบนี้ อ่ะ หมุนนิด หมุนหน่อยนะคะ เปลี่ยนสีด้วย ระวังเขาไม่ให้เป็นสีชมพูก็พอ เช่นสีม่วงนี้ไม่ใช่สีชมพูแน่นอนค่ะ โอ้โห นี่สีชมพู สีฟ้า อ่ะ นี่นี่สีฟ้านะคะ เอาพวกหญ้าๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ มาใส่น้อยแบบว่าฉันยังไม่ได้ตัดหญ้า จะมีแบบว่าทั่วบ้านแบบนี้นะคะ เพื่อเพื่ออะไร เพื่อให้มันดูมีอะไรแค่นั้นเลยค่ะ เพ้นบริเวณพุ่มนะคะ ที่เราไปสรรหามาวางไว้แบบนี้นะคะ ทั้งพื้นดอกไม้และพื้นหญ้า ระวังด้วยนะคะว่านี่มันจะเข้มไปนะคะ อ่ะ ให้มันอ่อนหน่อย อ่า โอเค ปึ๊บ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  กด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 แล้วก็ลากเลยนะคะ แบบนี้นะ อ่ะ อ่ะ โอเค ให้มันแบบว่ากระจายหน่อยนะคะ ฉันทำอะไรของฉัน นี่ด้านหลังเลี้ยงผึ้งไหมคะ เลี้ยงผึ้งตรงครัวเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กินน้ำผึ้งได้เลย อ่ะ เดี๋ยวใส่กิจกรรมการเลี้ยงผึ้งลงไปดีกว่า ซึ่งเขาไม่ไม่เอาสีชมพูแน่นี่ สีเขียวนะคะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ที่จัดดอกไม้ โต๊ะจัดดอกไม้เนี่ยไว้ตรงนี้ อ่ะ มีดอกไม้ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง โอเค ถ้ามีโต๊ะจัดดอกไม้ เดี๋ยวมินจะ วางเจ้ากระถางต้นไม้ไว้ตรงนี้สองกระถางแล้วก็เดี๋ยวเอาสายยางเนี่ยมาใส่ด้วยนะคะ ประมาณนี้เออ แล้วก็เดี๋ยวมินจะเพ้นแบบว่ามีพื้นดอกไม้อยู่ตามหย่อมๆนะคะ ให้เขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะแบบว่าไม่ต้องทุกหย่อมหรอก แต่ที่กำลังทำนี่คือจิ้มทุกหย่อมนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการสุ่มสีห้ามใช้สีนี้นะ และสีที่เราสุ่มได้ว่าห้ามใช้เนี่ยก็คือสีชมพูนะคะ และบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีสีชมพูเลยเริ่มตั้งแต่หน้าบ้าน กระถางต้นไม้นี้ไม่ใช่สีชมพูนะทุกคนเห็นไหมมันคือแบบว่าสีน้ำตาลสีอิฐอะไรแบบนี้นะ บันไดก็คือสีเขียวเนาะแล้วก็เปิดประตูเข้ามานะคะ สิ่งแรกที่เจอคือชั้นวางรองเท้า ดี ไอ วาย ตัวนี้เนาะซึ่งไม่มีสีชมพูนะคะ แต่ว่ามีพุ่มไม้แพร่มออกมา โอเค ไล่ไล่มาโซนทานข้าวก็ยังไม่มีสีชมพู โซนครัวไม่มี ครัวนิดหน่อยยังไม่มี ยังไม่มี นั่นสีชมพูเปล่า สีน้ำตาลนะคะ ใช่ไหมทุกคน น้ำตาลปะ น้ำตาลเนาะ น้ำตาลแบบว่าน้ำตาลทองแดง <laughs> อะไรอ่ะ โอเค ห้องนี้เนี่ยไม่มีสีชมพูใช่ไหมคะ อ่า ห้องนี้ไม่มีสีชมพูผ่าน ห้องนอนค่ะ เปิดมาเจอเตียงนอนที่ไม่มีสีชมพู มีกองเสื้อผ้าชั้นต่างๆ ชั้นหนังสือตรงนี้เนี่ยไม่มีสีชมพูแม้แต่นิดเดียว ห้องนอนผ่านค่ะ ห้องน้ำห้องสุดท้าย <laughs> ไม่มีสีชมพูนะคะ นี่โอ้ โอ้ my god โอเค โอเค ไม่มีสีชมพูแล้วค่ะ มีเป็นสีเขียวแทนนะคะ เรียบร้อย complete ค่ะ สำหรับบ้านที่ไม่มีสีชมพูเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ บอกเลยว่ามินโชคดีมากนะคะ ที่เราสุ่มได้สีชมพู เพราะว่าถ้าเป็นสีอื่นเนี่ย อย่างเช่นสีขาวก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ หรือสีเขียวอะไรเงี้ย เอาล่ะ ไว้ครั้งหน้าแล้วกันค่อยมาสุ่มใหม่นะคะ บอกเลยว่าสนุกอยู่นะ แต่งบ้านที่แบบห้ามใช้สีนี้น่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสุ่มวงล้อห้ามใช้สีนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของมินนะคะสำหรับวันนี้มินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย